สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ My Holiday ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปภาคตะวันออกครับ ภาคตะวันออกนั้นมีอะไรน่าสนใจแบบไหนและสนุกสนานแบบไหนติดตามรายการเรานะครับ ทางเข้าแหลมสิงห์ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนชายหาดแหลมสิงห์แล้วครับผม ชายหาดแหลมสิงห์นั้นสงบเงียบเรียบง่ายครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญ ตอนนี้แดดกำลังสวยครับประมาณสักแปดโมงเช้า
เงียบสงบมากเลย เล
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ต้องจากลาหาดแหลมสิงห์แล้วละครับติดตามชมรายการ My Holiday นะครับช่วงหน้าไปไหนกัน เราอยู่ที่ท่าใหม่